ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับคืนนี้ก็มาเริ่มปฏิบัติเนื่องในโสดาปฏิมร์หรือว่าปฏิบัติเพื่อปโสดาปฏิมร์ <c oughs> การเจริญเปรรมฐานนี้พระพุทธเจ้ามีความต้องการให้ผู้ปฏิบัติทุกท่านเข้าถึงอริยมรรคอริยผลถ้าเราจะปฏิบัติกันแบบเลื่อนลอย ก็มีความสุขเหมือนกันแต่มีความสุขไม่จริงที่จะปฏิบัติปฏิบัติกันให้ถึงความสุขจริงๆก็จะต้องมีจุดใดจุดหนึ่งเป็นเครื่องเข้าถึงจึงจะใช้ได้อันดับแรกนี้องค์สมเด็จตระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงต้องการผลอันดับตนคือพระโสดาปฏิมรรคหรือว่าพระโสดาปฏิผล หรือที่เราเรียกกันว่าพระโสดาบันก่อนที่ท่านอนงหลจะปรึกษาอยากศึกษาอย่างอื่นก็โปรดทราบว่าสำหรับพระโสดาบันนี้ละสังโยช์ได้สามประการคือหนึ่งสกายทิฐิตัวนี้มีปัญญาเพียงเล็กน้อยเพียงแค่มีความรู้สึกว่าเราจะต้องตายเท่านั้น เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตคิดอยู่เสมอว่าความตายเป็นธรรมดาของชีวิตเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงความตายให้คนได้แลงความตายนี่จะปรากฏขึ้นกับเรา,มารเมื่อไรก็ไม่แน่นอนนะักจะเชื่อว่าตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายกลางคืนตายกลางวัน <c oughs> อย่างนี้ก็ไม่มีความแน่นอน เพราะว่าความตายไม่มีนิมิตความตายไม่มีเครื่องหมายแต่ถึงก็งะอะไรก็ดีเราก็ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงให้พ้นจากความตายไปได้นี่สำหรับข้อวัสกายทิฐิเรียนว่าร่างกายคือทันห้าไดแก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เรานิยมเรียกกันว่าร่างกาย พระโสดาบันมีชีวารู้สึกคือว่ามีปัญญาเพียงเล็กน้อยรู้แค่ตายเท่านั้นยังไม่สามารถจะจำแนกแจกแยกร่างกายว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราได้ความรู้สึกของพระโสดาบันยังมีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราทรัพย์สินทั้งหลายยังเป็นเราเป็นของเรา เป็นอนันว่าแต่ถ้าว่ามีความรู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายที่เป็นของเรานี้ทั้งหมดเมื่อเราตายแล้วเราก็ไม่มีสิท์ที่เข้าเข้ามาสองครองหรือถ้าว่าเรายังไม่ตายสักวฟันหนึ่งข้างหน้ามันก็ต้องสลายตัวไปนี่ในข้อว่าสกายทิฐิพระโสดาบันคิดได้เพียงเท่านี้ ยังไม่สามารถจะแยกกายทิ้งไปได้ทันทีทันใดองค์สมเด็จพรจอมตรายจึงกล่าวว่าพระสสดาบันมีปัญญาเล็กน้อยนี่ก็ดีสองวิจิอิิชาพระโสนาบันไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคําว่าคำสั่งก็ได้แั่ศีล คำสอนก็ได้เกิดจริยาอันหนึ่งที่เราเรียกกันว่าธรรมะเป็นความประพฤติดีประพฤติชอบศิลพระพุทธเจ้าสั่งให้ละหมายความว่าละตามสิทธขาบทที่กำหนดไว้ให้คำสอนทรงแนะนำว่าจงทำอย่างนี้จะมีความสุข นี่ทั้งคำสั่งก็ดีทั้งคำสอนก็นดีพระโสดาบันมีความเชื่อมั่นในคุณพระรัตนตรยัยคือเชื่อพระพุทธเจ้าในการเชื่อนี่ก็ใช้ปัญญาพิจารณาก่อนไม่ใช่สักแต่ว่าเชื่อนี่สำหรับสังโยชน์ข้อที่สามสีรพรตาปรามาตพระอาศัยที่พระโสดาบันมีความเคารพในพระพุทธเจ้า มีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์ด้วยพระพุทธเจ้าทรงแนะนำบรรดาพระสงฆ์ว่าจงนำธรรมะนี้ไปสอนพระสงฆ์ก็ไปสอนพระโสนาวันใช้ปัญญาเล็กน้อยมีความเข้าใจดียินยอมรับนับถือคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จะชินสีที่พระพุทธเจ้าทรงตัดมาและพระสงฆ์นำมาแสดง อาศัยมีศรัทธาในรัตนตรัยทั้งสามรายารการนี้พระโสนาบันจึงเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์เป็นอนุว่าพระโสดาบันถ้าเราจะไปพิจารณากันจริงๆก็ไม่เห็นมีอะไรสำคัญมีสภาวะเหมือนชาวบ้านชั้นดีนั่นเองนี่เรามากล่าวกันถึององค์ของพระโสดาบัน ท่านที่เป็นประโสดาบันจริงๆนะมีอารมณ์ใจคำว่าองค์นี้หมายความอารมณ์ที่ฝังอยู่ในใจอารมณ์ใจเขาระโสดาบันจริงๆก็คือหนึ่งมีความเคารพในพระพุทธเจ้าสองมีความเคารพในพระธรรมสามมีความเคารพในพระสงฆ์สี่มีศีลห้าบริสุทธิ อันนี้ก็ตรงกับพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจิน์สีตัดว่าพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีเป็นผู้มีอาทิศีลสสำหรับกิเลสส่วนอื่นก็เห็นได้ว่าพระโสดาบันยังมีกิเลสทุกอย่างตามที่เราเกล่าวกันคือโลภความโลภรูราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลงแต่ว่ารักก็รัก อยากรวยก็อยากรวยรธก็โกรธหลงก็หลงแต่ไม่ลืมความตายคําที่ว่าหลงก็เพราะว่าพระโสดาบันยังต้องการความร่ํารวยด้วยสัมมาอาชีวะพระโสดาบันยังต้องการความสวยสดมืองามต้องการมีคู่ครองอย่างนางวิสาขามาหาอุบาสิกาก็ดี ปัญญาของกุกุกกกตมิตรพรามก็ดีทั้งสองท่านนี้เป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดปีแต่ในที่สุดท่านก็แต่งงานมีเครื่องประดับประดาสวยงาม <c oughs> <c oughs> เว้นอันว่ากิเลสท,ที่เราต้องการกันในก,การครองคู่ระหว่างเพศพระโสดาบันยังมีและก็ยังมีครบถ้วนแต่ว่าอยู่ในขอบเขตของศีล ไม่ทำการเมสุสมิชาจา์ไม่ละเมิดความรักเขาบกคนอื่นโดยทำให้ผิดประเพณีหรือกฎหมายของบ้านเมืองเลือเป็นไปตามศีลทุกอย่างคือรักอยู่ในคู่ตัวผัวเมยียตามปกตินี่ขอบเขตข้ามสนาบันเมียงเท่านี้นี่ความต้องการรวยด้วยสมัาชีวะ พระโสดาบันยังประกอบอาชีพแต่ไม่คดไม่โกงไม่ยื้อไม่แย่งใครเท่านั้นหามาได้ไม่จะร่ำรวยแสนจะร่ำรวยก็ได้มาด้วยการบริสุทธิ์ไม่คดไม่โกงเขาพระโสดาบันยังมีความโกรธให้โกรธนะโกรธได้แต่ว่าพระโสดาบันยังไม่ฆ่าใครเกรงว่าสิ่งยากัด พระโสดาบันยังมีความหลงแต่หลงไม่เลยความตายยังมีความรู้สึก่ว่าต้องการชีวิตชีวิตก็เรามีอยู่ต้องการทําประโยชน์ให้เกิดขึ้นยังไงยังไงเราก็ตายแน่การที่จะหลีกเลี่ยงให้พ้นจากความตายไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้เป็นอันว่าถ้าเราพิจารณากันจริงๆ ความเป็นวโสดาบันนี้รู้สึกว่าไม่ยากสำหรับในวันนี้ก็จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทให้พยายามใคร่ครวญถึงความตายเป็นสำคัญเรื่องความตายนี้ก็ดีการควบคุมอารมณ์จิตให้ปราศจากความฟุ้งซ่านก็ดีควรจะทำเป็นปกติ <c oughs> ถ้าวันใดถ้าเราเผลอจะก,การควบคุมอารมณ์จิตให้หระงับจากการพุ่งสัน้นคนดีวันใดถ้าเราเผลอไปลืมนึกถึงความตายก็ดีก็จงบระน,นามตนเองว่าเรานี่เลวเต็มทีแล้วเพราะว่าองค์สมเด็จพระบพิตแก้วสอนตามความเป็นจริง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่าน้งหลายจะพิจารณาเห็นได้ว่าคนทุกกระสัตว์ทุกอย่างทั้งคนและสัตว์ที่เกิดมาตายให้เราดูเป็นตัวอย่างดังนั้นเรื่องความตายนี้ไม่จำเป็นต้องศึกษาละเอียดเห็นกันอยู่แล้วทุกคนแต่ว่าคนส่วนใหญ่ลืมคิดว่าตัวเองจะตาย เคยไปในงานศพของชาวบ,บ้านแต่ไม่ได้เคยคิดว่าเราจะเป็นศพอย่างชาวบ,บ้านที่เขาตายกันนี่เราประหมาทกันอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินัฏ์สียังได้ทรงแนะนำว่าจงนึกถึงความตายเป็นอารมณ์อย่าประมาทในชีวิตคิดว่าเราจะไม่ตายนี่เป็นความคิดผิด เรื่องความนึกดถึงการน,นึกถึงความตายเป็นอารมณ์นี้เป็นความดีเป็นปัจจัยสำคัญให้เข้าถึงความเป็นประโสดาบันได้ง่าย <c oughs> จะยกตัวอย่างบุคคลที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรแล้วก็มีความเคารพในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระจอมไตรหรือว่าพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน นั่นก็คือเปศการีธิดาเปสการีธิดานี่เธออยู่ที่เมืองอารวีวันหนึ่งองค์สมเด็จพระชินสีทรงสเสด็จทับสําราณอิริยาบทอยู่ในเะคันทกุณดีมหาวิหาร <c oughs> ในตอนเชา้าองค์สมเด็จพระวิชิตมานทรงสเสด็จไปแต่พระองค์เดียวไม่มีใครติดตาม ไปสู่เขตของเมืองอารวีอ,อง์สมเ็จพระจินสีถือต่อไม้เป็นธรรม,มาท่ปะทับประทับยับยั้งอยู่ตรงนั้นชาวบ้านในฟังข่าวเข้าก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้านำพัตตาหารมาถวายขณะน,นั้นเปสการีพิดาคือลูกสาวของนายช่างหกเปสการีแปลวันช่างหกทิดดาแปลว่าลูกสาว ทราบข่าวก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากับเขาเหมือนกันเมื่อเข้าไปแล้วถวายแด่อาหารในองค์สมเด็จพระพุทธวันเสร็จหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงเทศเทรงเทศแบบสั้นๆว่าท่านหลายจงอย่าประมาทในชีวิตเพราะว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ขอทุกท่านจงคิดไว้เสมอว่าอย่างไรก็ดีเราก็ต้องตายแน่กำหนดเวลาการตายของเราไม่มีแน่นอนเพราะความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมายท่านทั้งหลายจมประกอบกรรมแต่ความดีเข้าไว้แต่ใครสร้างความชั่วตายแล้วจะไปสู่วนไายภูมิมีนรกเป็นต้นเกิดมาเป็นคนก็จะมีแต่ความเร่านร้อนมีแต่ความลำบาก แล้วคนใดสร้างความดีคิดถึงความตายไม่ประมาทในชีวิตคิดไว้เสมอว่าเราต้องตายแน่จงอย่าหาเวลาว่าวันพรุ่งนี้เด,นเดือนหน้าปีหน้าเดือนโน้นเราจรึงจะตายคิดไว้เสมอว่าวันนี้เราอาจจะตายแล้วก็สร้างความดีเข้าไว้ความดีจะส่งผลให้ท่านมีความสุขทั้งในปัจจุบันและสัมบราญภพ พระองค์สมเด็จพระนราศพเทศเท่านี้องค์สมเด็จพระมหาหมุนีก็สเสด็จกลับเวลาที่พระพุทธเจ้ากลับปรายกฎว่าชาวบ้านก็กลับบรรดาชาวบ้านทั้งหลายเมื่อพระพุทธเจ้าไปแล้วเทศที่พระพุทธเจ้าสอนก็ตามพระพุทธเจ้าไปด้วยคือไม่ตามพระพุทธเจ้าไป เมื่อไม่ตามชาวบ้านไปที่บ้านตามพระพุทธเจ้ากลับพิหารคือชาวบ้านไม่สนใจต่ว่าสาวน้อยกรอยใจคือเปสการีธิดาเธอสนใจในคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุทุกวันทุกคืนเธอนึกถึงวงหน้าขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชิว่ามีดวงหน้าสวยงามคล้ายดวงจันทร์ พระสุรเสียงองค์สมเด็จพระพเกวันก็แจ่มใสไพเราะลีลางการสแสดงวัาธรรมเทศนาก็น่าฟังเป็นที่ชื่นใจเธอจำไม่ได้เสมอว่าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาพระองค์ทรงสอนว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงท่าน,นหลายจงอย่าประมาทในชีวิตจงคิดแต่สร้างความดีไว้เสมอ และเธอก็ทําความดีทุกอย่างตามที่บิดามารดาและองค์สมเด็จพระสมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําการแนะนําในคราวนั้นก็มีศินห้าเป็นสําคัญเธอนึกถึงพระพุทธเจ้าทุกวันจัดเป็นมรณาเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแบบที่เราภาวนาว่าพุทโธเธอนึกถึงความตายเป็นอารมณ์จัดเป็นมรณานุสติกรรมฐาน เธอไม่ประมาทในการประกอบกรรมทำกุศลสร้างสิ่งที่เป็นมงคลไว้ตลอดชีวิตชื่อว่ามีจิตเข้าถึงธรรมไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสมมาสมพุทธเจา้า mm hmm. เมื่ออารมณ์จิตของเธอดีอย่างนี้มีอารมณ์ผ่องใสวันทั้งวันนึกถึงความตายแต่ก็ไม่เศร้าหมองคิดว่าเวลานี้แม่ของเราก็ตายไปแล้วเหลือแต่พ่อ จากวันหนึ่งพ่อคนดีเราก็ดีเ็าจะต้องตายแต่ก่อนที่เราจะตายเราเป็นคนก็ควรจะเป็นคนดีเวลาเป็นผีก็ควรจะเป็นผีดีคือผีที่มีความสุขไม่ใช่ผีนอาอบายภูมิเธอ,อคิดอย่างนี้จนเป็นอัคคตารมทุกวันนึกถึงความตายทุกวันนึกถึงวงพักพระองค์สมเด็จพระจอมไตรทุกวันคิดถึง พระสุรเสียงในองค์สมเด็จพระสู้มีพระภาเจ้าทรงตรัสขึ้นใจจับใจเป็นเอกคตารมเวลานั่นวันที่พระพุทธเจา้าทรงเทศค,ครั้งแรกเธอมีอายุได้ติบสามปีต่อมาเมื่อเธออายุย่างเก้าสิบหกปีองค์สมเด็จพระจินาสีทรงตรวจอุปนิสัยของสัตว์ในเวลา,ชาวเช้ามืดเห็นนางตกอยู่ในข่พยานก็ตกใจ ว่านี้เรื่องอะไรก็ทรงทราบโดยอำนาจพยา,ยานว่าในตอนสายวันนี้คุณสตรีคนนี้จะต้องถึงงก่ความตายด้วยปฏิเหตุองค์สมเด็จพระบรม,มโลจจรไกยเช้จึงได้พิจารณาว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอจะมีคติแน่นอนไหมองค์สมเด็จไปจอมไตรทรสงทราบว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอมีคติไม่แน่นอน คำว่าคติแปลว่าการไปแน่นอนหรือไม่แน่นอนก็หมายความว่าท่านแน่นอนก็ไม่ไปทุกขติไม่เกิดเป็นสนัมนนกไม่เกิดเป็นเปรตเ,เป็นอสุรกายสัตว์เดชันต้องเกิดเป็นคนหรือเป็นเทวดาหรือพรหมปานิพันธ์อย่างนี้เชื่อว่ามีคติแน่นอนองค์สมเด็จไปชินวรจึงได้คิดว่าถ้าเราจะช่วยเธอเธอมีจะมีคติแน่นอนไหมก็สงราบว่า ถ้าทรงช่วยจะมีคติแน่นอนและพิจารณาต่อไปว่าจะช่วยเธออย่างไงจึงจะมีคติแน่นอนองค์สมเด็จพระคิตนาวทินวร,ร์ก็ทรงทราบว่าถ้าเราถามปัญหาเธอสี่ข้อเธอตอบเราให้สาธุการรับรองพอจบคาถาสี่ข้อเธอก็จะเป็นลุกโสดาบันการตายคราวนั้นของเธอก็อจะไปสู่สวรรค์ชั้นดดสิทฐ์ เป็นที่อยู่อันเป็นบรมสุขยานั้นในตอนเช้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระพาาเจ้า,จาไม่ชวนใครไปองค์เดียวไปนั่งอยู่ในที่เดิมหลังจากนั้นแล้วคนมาเฝ้าขอเล่ารัดรัดทินดาของลูกสาวคนนายช่างโหกทำงานเสร็จตัดสินใจมาเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อนองค์สมเด็จพระจินวรจึงได้ทรง มองดูหน้าเธอเมื่อตาสบกันเธอก็ทราบว่าองค์สมเด็จพระพักวันต้องการให้เข้าไปใกล้เธอเข้าไปแล้วองค์สมเด็จไปจอมไตรจึงได้ถามคาถาถามปัญหาสี่ข้อว่าเธอมาจากไหนเธอตอบว่าไม่ทราบไปเจ้าค่ะถามว่าเธอจะไปไหนเธอตอบว่าไม่ทราบไปเจ้าค่ะ ระองทรงถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบเจ้าค่ะทรงถามว่าเธอทราบหรือก็ตอบว่าไม่ทราบเจียค่ะปัญหาสี่ข้อนี้ข้อที่หนึ่งที่ถามว่าเธอมาจากไหนนางตอบว่าอาศัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรถามว่ามาก่อนจะเกิดมาแต่ไหนเธอไม่ทราบข้อที่สองถามว่าเพอไปไหนเธอตอบว่าตายแล้วไปไหนหม่อมฉันก็ไม่ทราบ ท่าน,นถามว่าไม่ทราบหรือเธอตอบว่อทราบว่ายังไงไงก็ตายแน่ไปเจ้าคาะแล้ว,วท่านพระองค์พูดใ้เจ้าถามว่าเธอทราบหรือเธอก็ตอบว่าไม่ทราบเพราะพราะว่าจะตายเวลาเช้าเวลาสายเวลาบ่ายเวลาเที่ยงก็ไม่ทราบไปเจ้าคาะแล้วไม่ทราบอาการตายยังไงไงก็ตายแน่พระพุทธเจ้าก็รับรองในสาธุกการ เพียงถามเพียงเท่านี้ความมั่นใจของเธอทำให้เธอเป็นประโสดาบันแต่ความจริงในตอนต้นนั้นเธอเข้าถึงประสาปฏิมักอยู่แล้วอือหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิตในข้อว่าสก,กายาทิฐิเธอเข้าถึงแล้วในเบื้องตน้น ก็ดีสองเธอนึกถึงองค์สมเด็จพระทศพนบรมศา,า,ารสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ทุกวันจัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานนึกก็ดีสามองค์นางปฏิบัตินึกถึงพร,ระธรรมคําคสั่งสอนนิองค์สมเด็จพระชินวรสรงสอนไว้เสมอว่าชีวิตไม่ของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงเธอทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิต ข้อดีสี่ทำใดทีด่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรมีสินห้าเป็นต้นที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงสอนไว้เธอจําได้ทุกอย่างและปฏิบัติทุกอย่างอย่างนี้ถ้าจะกล่าวกันไปก็เชื่อว่าเธอเป็นประสูดาปฏิมักแล้วแต่ว่าอรมจิตยังไม่มั่นคงต่อมาเมื่อองค์สมเด็จพระส,มรสัมมาสมุทธเจ้าทรงสเสด็จมาสนับสนุนอีกวาระหนึ่ง เธอมีความมั่นคงในความรู้สึกจิตก็มีความมั่นในคุณพระัตนาไตรมั่นในความไม่ตายคิดในความตายคิดว่าจะตายเมื่อไรก็เชิญมันตายแน่มั่นในสินีน้ต่อนักษาแล้วก็มีศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในรัตนในพระธรรมคาสั่งสอนอย่างนี้ระวรนดาทานังหลาย องสมเด็จพระจินวรกล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นประโสดาบันเป็นอันว่าท่านพุทธบริษัททุกท่านการเวลาที่เราจะแนะนำกันในวันนี้ก็รู้สึกว่าจะหมดเวลาเสียแล้วเท่าที่พูดมาแล้วนี้ทั้งหมดเป็นปฏิปทาที่เราจะปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นประโสดาบัน ท่านนั้นหลายมีความรู้สึกไม่ยากไหมแต่ยากก็ค่อยๆคิดเขาค่อยทำไปดูตัวอย่างเปสการีที่นาเป็นตัวอย่างว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรท่านยิงกล่าวว่าเธอเป็นปะโสดาบันย้อนหลังไปสักนิดเธอนไก่ถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิต แล้วก็ต่อไปเธอนึกถึงวงพักพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศัสชนาคือมีความเคารพในพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นธรรมดาเป็นเอกขัตตอารมณ์อารมณ์ทรงตัวแล้วเธอก็ปฏิบัติตามกระแสพระสทัทธรรมเทศนาที่องค์สมเด็จตสัมาสมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนมีปฏิบัติศีลโดยเคร่งครัดเป็นตน้นอย่างนี้องค์สมเด็จพระทศพล ยอมรับนับถือว,ว่าเธอเป็นพระโสดาบันเข้าใจว่าท่านหลายผู้รับฟังรับคำสอนคนจะเห็ว่าคำสอนขององค์สมเด็จระชิน,นวรในตอนนี้เป็นของไม่หนักและก็จะเป็นของไม่ยากสําหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทสําหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัทพยายามทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิ จะนั่งก็ได้จะยืนก็นได้จะเดินก็นได้จะนอนก็นได้ให้จิตใจทรงอารมณ์ตามคําสั่งและคําสอนที่